ว่าแม่น้องก็ห้ามหวังดีกับแชร์หวังแน่กับหวยจะเหลือก็หำกับควยตึงบะลอยแหมซ้ำ
อ๋อ คนตุ๊กอะความหวังของคนตุ๊กอะ
มันตึงบะลอยแหมซ้ำ
ตุ๊กกับตุ๊กก็เป็นซุปเปอร์ตุ๊กเกิดเป็นมนุษย์มันแสนตุ๊กหัวใจตุ๊กเข้าวิดเลงตุ๊กแกงวิดไงตุ๊กกะตุ๊กขายมาได้กับให้ขี้ดอกกะปุ๋ยมันกะเปงกะแหงมันกะสูงกู้เงินมาลงทุนขายหมูนบ่ออกตุ๊กใจแต่นอนนางโคตรคององอดเกิดยางบ่ออกข้างอดอดโอยโอ้ย
ข้างตายแล้วกะ
ตายกับโพสนะ ตุกเสาะหาเงินแอวเดินหอบจ้างหาเงินเข้าบ้านเหมือนตักน้ำใส่กุยตุกลูกบ่ลอตุกพ่อบ่ลอยตุกเมียบ่สวยอ้วนอย่างบ่ขี้เบาตุกเสาะหาเงินเต่าได้ก็บ่ปอไปใส่นี่ทกสยังบ่ตึกบ่เต่าตุกผู้ไอเลี้ยงงัวตุกอย่าบัวซ้อนแสะตุกผู้ปันเข้าแพะไปเสาะลัวมาขายตุกผู้แก้วขายตุกตุกอย่าจุ่มขายใส่ตุกผู้ก้อนขายไหตุกอย่าใสขายแก็บหนีไปเลี้ยงไก่มันก็ตายห้าเต็กหนีไปเลี้ยงเป็ดมันก็ตายปากแปะปลูกถั่วก็ฟักงอปลูกชะตอก็ตายแดดจดเล่าเฮียชองแป๊บยุบเฮียชันปากตา
ง่าว เปิงมันตุกอย่างเก่าอะกะ
จะล้อกินข้อแห้งไม่หลวม
เออ
ตุกหิตุกหาตุกสารพัดตุกยามนอนหลับหาบ่ได้นอนมอนยามหลับบ่ได้กินยามกินบ่ได้นอนตุกหิเงินทองบ่ปอใช้นี่ซื้อหวยก็บ่ถูกลูกก็ซ้ำมาลายบ่ล่างอย่าตู้เต้าตายเกิดเป็นจ้างชอจาดไอ มันตุกอีแม่เอ๋ย
ตุกอย่างล้ำเหลือ
หวยหวยหวยถึงบ่รวยสักเตื้ออาจารย์หมอเมื่อจะไปเชื่อมันยังเลขดีเลขเด่นเลขเก่งเลขดังพ้องกะลาฝันหันไว้พี่ผู้จารย์มาเล่า
เออ
พ้องรับฝันหันจ้างมีเข้าหูหนูพ้องฝันหันว่าหมูลู่สามหูขี้เต่า
เออ โฮ
ตกบ้านปู่สีฝันยุบหีคนเท่าชื่อช่องเก่าๆมันยังบ่เข้าชักกำ
เออ เปิงอะกะ
มันฝัน
ฟันนะยังไปเลย
บางพ้องก็ฝันว่าออก366จกแตงโจรหมดมันสดออก633ซื้อเลขบับปิ้นบ่ได้กินชักกำตกปั้นปี่คำฝันป้องมันมาบอกฮือเสียเลขมันบ่ออกแปลงหน้ายุ่งหน้ายี นั่งหีก็ไม่หาถึงบ่ซื้อ
โอ้ ซื้อเลขบะปิน
จี มันก็ตุ๊กแบบนี้
เนี่ย หันล่ะ หวยเนี่ยมันมีตั๋วหยังพ่องวัด
ฮะ
หวยเนี่ยมันมีตั๋วหยังพ่อง
หวยกะ
ตี้อ้ายฝากความหวังไว้กับมันเนี่ย
9339 นี่นะ
เออ
หวยนี่ก็มีคอควาย วอแหวน ยอยักษ์
เปิ้นฮ้องว่าควาย หวย เจ้าถามว่าหวย บ่ใจ้ถามเรื่องควาย
อ๋อ หวย
โอ้ย
หวยก็มี หอหีบ วอแหวน ยอยักษ์
อ้ายฮู้ก่อว่าหวยเนี่ยมันมีความหมาย
อ๋อ
แต่ละตั๋วเนี่ย
หวยก็หวยอะกะ
เออ หอหีบนี่มันก็มีความหมาย
หอหีบนี่หมายถึงหยัง
หอหีบตี้นำหน้านี่นะ
เออ
ความหมายก็คือหายนะ
หอหีบนี่หายนะ
เออ
วอแหวนเหรอ
วอแหวนอยู่ตังก๋าง ตวยก้นมาวอดวาย
โอ้ วอดวาย
เออ
ยอยักษ์เหรอ
ตั๋วสุดท้ายตี้ตวยก้นย่ำแย่ยับเยิน
โอ้โห
ยุ่งยากยุ่งยาก
รวมกั๋นเป๋นหวย
เนี่ย
เปิงอะฮะ บ่ถูกเลยสักเตื้อ
เออ เนี่ย
อ๋อ เป๋นอย่างอี้ดูนะแม่แก้วตะ
แม่น
อ๋อ แต่หอหีบนี่หายนะ
เออ
วอแหวนนี่วอดวาย
เออ
ยอยักษ์นี่ย่ำแย่ยับเยิน
เนี่ย
ยุ่งเหยิงยุ่งยาก
เนี่ย
อ๋อ รวมกั๋นแล้วเป๋นหวย
นั่นเนาะ
เอา
มาหันกั๋นยุ่งยากยุ่งยากอะ เวลาถูกหวยมาเนี่ย
ใผ
เดือดร้อนกั๋นฮะ
อ๋อ อย่างครูปรีชา
เออ นั่นกะครูปรีชาเนี่ย
เอา เปิงเปิ้นว่าหวยเนาะ
เปิงเปิ้นว่าหวย
โอ้ อันหาบ่ซื้อละ หาเก็บไว้ซื้อข้าวกิ๋น
เออ นั่นน่ะ อิ่มต๊องอะ
เนาะ
นะ
เออ
แต่ถ้าว่าวันนี้
วันนี้
เปิ้นมาทำบุญเนี่ย อี่ป้ออี่แม่เปิ้นมาทำบุญตังลุ่ม เปิ้นซื้อหวยไป
ป้อหลวงติ่งซื้อหวย ผู้ช่วยชาติชาย ผู้ช่วย
ถ้าเปิ้นถูกหวย
สรยุทธซื้อหวย
ถ้าเปิ้นถูกหวยนั้นถือว่าเป๋นบุญนะ
บุญของเปิ้น
บุญของเปิ้น มันก็จะก๋ายไปเป๋นแหมอย่าง
เพราะว่าจ้วยงานวัดงานวา
แม่น เปิ้นอิดหลายมื้อหลายวัน
จ้วยงานครูบา เปิ้นปั๋นโจคปั๋นใจ๋
เออ ปั๋นโจคปั๋นใจ๋ โอ้ หันเต็งแต๊เต็งว่า อี้ล้ำเหลือ
หอหีบจะก๋ายเป๋นหยัง
หายหนี้หายสิน
เอา เออ วอแหวนเหรอ
วิดวิดไว้ไว้ก็ดีใจ๋ลอ
เออ ยอยักษ์เหรอ
ญาติเยอะ
ป้าโทเกิบเต็มตี๋นคันได
เฮาก็จะเป๋นญาติป้อหลวงนั่นนะ
ว่า
ป้อหลวงไปลืมเอาเฮามาซอเน่อ
เนี่ย
แม่นก่อ
น่ะ
เออ
18 ล้านตกแม่กานี่นะ
โธ่ แน่นอนก่ะ ป้อหลวงอย่าเอามาซอบ่ 3 วัน 3 คืนบ่
เนาะ
บ่ฮู้ว่าใผมากะจ้าง ใผได้มากะจ้าง บ่ได้มากะจ้าง ขอกู้นี้ได้มาก็ปอเน่อ ป้อหลวงเน่อ
ดู โอ้โห อย่ามาบักมาเบนมาขนาดนั้น
บ่ฮู้ว่าจะเอาใผมากะจ้าง บ่เอาใผมากะจ้าง ขอเอากู้นี้มาตวย แล้วก็เอาซอสตริงเอาเนาะ ฮะ
ฮะ ซอสตริงบ่ม่วนกะ
ป้อหลวงชอบซอสตริงอะ
เออ ต้องต๋ามครูต๋ามบา
อ๋อ อันนั้น
ซอสตริง ไอ้หมู่ตังหลังบ่ได้ฮูดเน่าเลยเฮา
เออ เออ เขานี่ก็หูดีเหียแต๊ เขานี่ก็หูดีเหียแต๊ อ๋อ คนเฒ่าบ่ชอบซอสตริงนี่เนาะ มันอึกกระทึกเขาชอบซอปี่เนาะ เออ นั่น
ครูบาเจ้าบ่ชอบ
อ๋อ
ชอบฟังเสียงปี่เสียงซึง เออ มันบ่เก่าดี
จะเปืองฮูดเฮามาได้
โอเค
เออ รอหื้อป้อหลวงถูกก่อนนะ เฮาได้มาแน่
แม่น
เออ
โอเค มาว่ากั๋นใหม่จ้ำปี
เอาใหม่
โอ้โห แท้ ตุ๊กล้ำตุ๊กเหลือเนาะ น้องนิ่งหน่องเนาะ
น้องเน่ง มาไปเปลี่ยนจื้อหื้อเปิ้นติ๊กๆ อะ
สระเอ งอ อิ นอ เงินมีอำนาจเหลือเกิน เงินเอ่ยเงินต๋า ถ้าเฮาบ่ฮิจะเอาเงินไหนมา ถ้าเฮาบ่หามันก็ตึงบ่ได้ ความอยากเกิดมาจากต๋า หันบ่ใจ้ว่าเงินคำจะโป่งเหมือนใบไม้ เงินหนอเงินถ้าบ่กิ๋นบ่ใจ๊ ตึงบ่มีตี้ไว้ ตึงบ่มีตี้วาง ได้อย่างเดียวบ่จ่ายนี่ บ้านบ่มีตี้นอนละ สระเอ งอ อิ นอ เงินมีอำนาจเหลือเกิน เงินเอ่ยเงินต๋า วันนี้ป้อหลวงเปิ้นมีจิตเมตต๋า เอามาปั๋นหื้อจ้างซอสาวน้อย ตึงผู้ช่วยตึง สอ อบต. น้ำใจ๋ผู้นำได้ปั๋นมาคนร้อย จีมธวัชเหียร้อย ผ่องพรรณก็เหียร้อย
ก็กิ๋นเหียพ่อง เอาไปตานเหียพ่อง เอาอย่างปี้น้องสันป่าตองตังหลาย ป้อหลวงเปิ้นยังมีน้ำใจ๋ คนใบ้คนใบ้เปิ้นก็เอามาแบ่ง น้ำปิงจะแห้งขาดสาย แต่น้ำใจ๋ของเปิ้นบ่แล้ง เอามาป๋านเปิ้นเอามาแทงหื้อกับคนแดง คนหน้าใบ้
โพดแผวป้อเลี้ยงร้องขุดพุ้นเนอะ
เจ้า ก็กิ๋นเหียพ่อง ตานเหียพ่อง เอาอย่างปี้น้องสันป่าตองตังหลาย วันนี้ปี้น้องตึงบ้านใก้บ้านไก๋ แม่ญิงป้อจายมากิ๋นหวานตานต้ม สาธุอนุโมทนา กับศรัทธาเอาอาปี้น้อง จีม
เป๋นบุญกุศลจะเกิดขึ้นตี้แม่ก๊า คุณลุงคุณน้าเปิ้นสามัคคีฮ่วมใจ๋ พ่องมีนัก บางคนมีหลาย พ่องก็น้ำถวายละจะเป๋น 100 บาท ตึงบ่ว่าแม่ติ๊บแม่คำ ผู้ช่วยป้อหลวงฮอมเป๋นพันบาท อี่น้องผ่องพรรณกิ๋นข้าวตอนนึ่งคาบยังบ่ฮอมสักบาทก็มี
รอมันหนีก่อน แล้วตั๋วไปฮอมกี่บาท
ก็รอมันหนีก็มาได้มันจะหนี ถ้ามันบ่หนีแล้วสูจะเอาตี้ไหน
เออ มันตึงจะหนี
รอเงินนักเงินหลาย เมื่อใดจะได้กิ๋นได้ตานได้สร้าง หื้อเอาอย่างแม่ก๊าสันป่าตอง เป๋นเงินเป๋นทอง เปิ้นจ้วยฮอมตึงบ่ขาด
มันบ่หนีเตื้อนะ โอ้ย อุ้ย
จีมถ้าว่ารอหนีก็มาได้สูจะหนี
ก็รอมันหนีมันตึงจะ นี้ต๋อนนี้มันบ่านี้จะไปฝั่งนี้เยียะหยัง
มันแม่นมันจะหนี
แหมบึดจะฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานกับปี้น้องวงศ์วานแม่ก๊า วันนี้เฮาได้มาซอจับใจ๋จับคอปู่ลุงแม่ป้า ของอย่างอี้เจ้าตึงบ่จ้างว่า แหมบึดจะลวดไปทำมาบุญ
สาธุ อนุโมทนาตวยน้องผ่องพรรณล่วงหน้าเน่อ
โอ้ อนุโมทนาแล้วไปฮอมกี่บาท ยกมือกราบแล้วมาหนุน ซ้ำวันนี้เปิ้นได้ทำบุญ นึกว่าจะไปหนุนกับคนเฒ่า มีสตางค์ไปฮอม สละเงินทองไปเป๋นเจ้าภาพเก่า
อ๋อ หาตึงอย่างนี้
จีม น้ำแข็งมาแหมแล้ว
มาแล้วก็น้ำแข็งมาแล้ว อันนี้ชอบปั้นน้ำเป๋นตั๋ว ผ่อเอาเต๊อะจ้วยกั๋นยกคอกยกครัว ป้อผู้ช่วยก็บ่ได้ย้างแหมแล้ว ก๋ำลังแล้วก็จะนั่งเย็น บ่าเดี่ยวจ๋ำเป๋นนี่ก็นั่นแล้ว น้ำแข็งก็ได้มาแผว จ๋ำเป๋นจ้วยกั๋นแหมกำ บ่ได้ย้าง <laughs> เปิ้นว่าเข็มมีดไหนก็เปืองถ่านบ้านหั้น ผ่อเอาเต๊อะสามัคคีฮ่วมใจ๋ ตึงบ่ว่าภายนอกภายใน เฮาต้องร่วมใจ๋สิบซาว จาวบ้านศรัทธาเปิ้งตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้าเปิ้งศรัทธา เหมือนข้าวเปิ้งบุญน้ำ เหมือนป๋าเปิ้งบุญน้ำ จีม เฮาต้องจ้วยกั๋นกำ
ผ่อปี้น้องมาจ้วยกั๋นแต๊ กลุ่มหนุ่มกลุ่มแก่เปิ้นเอากั๋นเป๋นกั๋น สามัคคีนี่คือพลัง มาจ้วยกั๋นกำ มาจ้วยกั๋นตุ้ม บ่ว่ากลุ่มแก่กลุ่มสาว ปี้น้องบ้านเฮาเปิ้นจ้วยกั๋นลุมๆ มาจ้วยกั๋นหอบกั๋นหุ้ม เปิ้นมาจ้วยกั๋นโทกั๋นทำ
ออกมาเนาะ มึงมาเป๋นแม่ผู้ช่วยก็ได้ มาเป๋นแม่หลวงก็ได้ แม่ก๊าเนี่ย
ก็ตึงบ่ว่าป้อบ้านแม่บ้าน เป๋นก๋านเป๋นงานเปิ้นขยันขันแข็ง บ่ได้จิบ่า บ่ได้จิแฮง เปิ้นร่วมแรงสิบสาวจาวบ้าน ยามเมื่อบ้านเฮามีงานวัดงานวา คณะศรัทธาเปิ้นมาจูจ้วยกั๋น
มันก็มันตึงป้อหลวง มันตึงป้อผู้ช่วยอะ
แลเนาะ
เปิ้นว่าแม่ก๊าของเฮาจัดงาน ตึงผู้นำสามัคคีร่วมใจ๋ ถ้าว่าผัวอยู่ก็ขอหื้อเมียไป ถ้าว่าผัวไปก็ขอหื้อเมียอยู่ ความสามัคคีมันจะเกิดพลัง แข็งตึกรถถังมันยังลุเข้าอู่ เป๋นก๋านเป๋นงานต้องจ้วยกั๋นเป๋นกู้ อยู่กั๋นเป๋นหมู่ ใผบ่ได้อยู่คนเดียว
ถูก นี่
จ๋ำไว้ จ๋ำไว้
ใผ
ฮาเนี่ย อี่น้องผ่องพรรณ ผ่อแม่ก๊าพ่องเต๊อะ บ้านสูนี่เลอะเทอะ มึงบ่ก๋มบ่เกี่ยว ป้อสูแป๋งเฮือนยังปกเสาคนเดียว
อ้าว
บ่ก๋ม อ้าว บ่เกี่ยว มันสันป่าตองจาวบ้าน ตุ๊เจ้าตี๋ก๊องฮ้องกั๋นมาจ้วยแป๋งโฮง ปากั๋นลุกลี้หัวโมน เพราะมีกะโคนขี้คร้าน
โอ้ ไปมาว่าเน่อ
ชีม ผ่อแม่ก๊าเอาไว้
แม่บ้านเยียะกิ๋นลำ จ้วยกั๋นทำลุมลุม จ้วยกั๋นเป๋นกุ๊ก จ้วยกั๋นปรุงอาหาร พ่องคนข้าวอุ่น เอาบุญใส่ถุงจาน บางพ่องก็ล้างหาละล้างถ้วยล้างถาด เพราะบ้านเฮาเปิ้นสามัคคี จ้วยกั๋นดีบ่หื้อได้ขาด
ฮับกู้ ฮับกู้
เปิ้นเลี้ยงกั๋นเหียกู้คาบ บ่ว่ายามเจ๊ายามตอน ก็อย่าเอาฮูปเดียว มึงอย่ามาเกี่ยวอย่างนี้ บ่ใจ้เหมือนบ้านตั๋ว แม่ครัวบ่ถูกสูตร ลาบจิ๊นแก๋งบูด บ่เหม็นบูดเหม็นหนอน ของกิ๋น อ้าว แต่ว่าเมื่อแลง อ้าว เอาพดแผวเมื่อตอน ศรัทธาปี้น้องปอเจ็บต้องเจ็บไส้ เอาไว้วันหน้า เมืองเถินมีงาน หื้อเอาตั๋วอย่างสันป่าตองเปิ้นไปใจ๋
แต่เจ๊าเปิ้นได้กิ๋นหยังสันป่าตองอะ
ปะโธ่ สะปะสะเปะ เต็มขันโตก
โอ้
บ้านมึงนี่จอผักปังใส่บักเขือมื่น
จ้างปี่มาก่อนล้มล้ม จ้างซึงมาก่อนล้มล้ม หาขันยกข้าวต้มขึ้นมาไว้บนผาม
ฮะ
จ้างปี่เพราะว่ามีพลัง ซอไปหื้อหลับไปนะเจ้า
ก็เมื่อตอนเนี่ย
มาแล้วก็ตอน เมื่อตอนเปิ้นเอาโต๊ะจีนมาตึงดีแต่เฮา ต้มส้มนี่ก็เหมาะ นั้นเฮาเปิ้นเอามาหื้อจ้างปี่จ้างซอ
มาเจ๊าบอกว่า เปิ้นต้มข้าวต้มแล้วเปิ้นต้มแล้วใหม่ เปิ้นเจ้าของกิ๋นเหลืออย่างบ้านมึงมาเลี้ยง
บ้านผ่องพรรณ ผ่อแม่ก๊าสันป่าตอง กับข้าวกับป๋าเปิ้นเอามาหื้อกิ๋น ตะกี้ได้จดแผวตั้งโต๊ะจีน เปิงใจ๋กับปี้น้องจาวบ้าน ปอยหลวงบ้านผ่องพรรณ ลาบหมูก็บ่มี ลาบควายก็บ่มี ต้มไก่ก็บ่มี ต้มส้มกุ้งก็บ่มี ป๋าหมึกก็บ่มี ยำเขียดแห้งใส่ปี๋เส้าอย่างหีแม่ฮ้าง ใก้ละ มาซะหน้าซะต๋าเฮาก่อนน่ะ
ก็มานะกะว่าเฮาอะ
หาว่าเอาแก๋งบูดจิ๊นเหลือมาหื้อกั๋นกิ๋นอี้ว่ะ
แต่กะอี่แม่
บ้านฮานี่บ่มี
จะไปมาอู้ไอ้บ้าน
อย่างสันป่าตองเนี่ย เอาโต๊ะจีนตุ๊เจ้าได้กิ๋นอย่างใด จ้างซอได้กิ๋นอย่างนั้น
โอ้ย จะไปว่าบ้านมึงน่ะ จอผักปังใส่บะเขือมื่น ทำโมอี่แม่เหย โอ้ ของกิ๋นคนตี้ไหนหั้น เซาะเยียะเซาะสร้างเน่อ
บ้านฮานี่เปิ้นเป๋นบ้านอะหยังก่อ ศีลห้า
เออ บ่ต้มจืดต้มเจหยังสักอย่างสักอันนะ ขาดสารอาหารหมดอะ งานปอยเนี่ย
เปิ้นกิ๋นเจ
งานปอยเนี่ย บ่ใจ้ว่ามีก้าบ้านตั๋วเหรอ หัววัดหัววา แขกเหรื่อเปิ้นมาฮอมปอยมาทำบุญเอี้ย หื้อเปิ้นกิ๋นจอผักปังใส่บะเขือมื่นน่ะ อี่แม่ผ่อเหรอ อายก่อ
บ้านฮามันกิ๋นเจ
เออ บ่ต้มจืดต้มเจ ฮักเลือดคนเดียวมึงหั้น คนอื่นเปิ้นบ่กิ๋น คนอื่นเปิ้นกิ๋นจิ๊น โอ้ ปอยหลวงตึงเตื้อ ลาบเอาจ๋นเขียงบะห้ามมาใหญ่
แม่นะ เนาะ แม่นะ นี่มึงบอกฮาว่าบอกป้อหลวงติ
กูบอกมึงเนี่ย ป้อหลวง แต่เจ๊าเปิ้นก็ลาบจิ๊นเหรอ แต่เจ๊าเปิ้นก็ลาบจิ๊นเหรอ
โอ้ ฮาเดินมาปาเสียหม้อข้าวต้มเนี่ย ก็ลาบ เข่งอ่อน เข่าอ่อน
เปิ้นลาบจิ๊นใส่ข้าวต้มฮะ
โอ้โห ลาบจิ๊นจะดี เอาไปสูนข้าวต้มอะ
ดีกะ เปิ้นบ่เอาใส่น้ำพริกอ่องหื้อมึง
ฮานี่ภาวนาไว้เลย
อะหยัง
เจ้นได้ห้ามบ่เฒ่าเขี้ยวบ่เหลือสักซี่ บ่นะให้กิ๋นข้าวต้ม
ว่าแต่ว่าดีป้อหลวง ปี๋หน้าถ้าอันเอามาซอนี่มาเจ๊าบ่ถ้าเลี้ยงข้าวต้มเน่อ บอกหื้อเขาว่าอันกิ๋นข้าวลุกบ้านมาเลยก็ได้ บ่เป๋นหยังอะ ฮะ ฮะ
ฮะ เฮาจะซื้อลาบมาคนเดียว
อันถ้าบอกจ้างซอว่ากิ๋นข้าวลุกบ้านมาเลยอี้นะ เป๋นหยังอะ เขาตึงจะกิ๋นมา เขากั๋วมาได้เจอข้าวต้มว่ะ เอาไปเจ๊จุมีอยู่นะ เปิ้นจะมาเก็บมันเถอะ โอ้ย ต๋ายห่าแล้ว
อันอย่างใดขอแม่บ้านเก็บ เพราะว่าข้าวต้มไปเหียกำเนาะ
ก็มึงก็ไปกั๋วอันล้ำเหลือไอ้บ้าน ฮะ
ฮะ เออ
ข้าวต้มมารอบดึกอันนั้นบอกว่า
เอาเนี่ยอุ่นไปหื้อมิสเตอร์เจเนาะ
ธัมโมสังโฆ ไอ้เจ๊คิงเจอแน่ ข้าวต้มจ้างซอเหลือแต่เจ๊า
นี่ฮาภาวนาไว้เมินละ
นี่หยัง
เจ้นได้เขี้ยวบ่หมดปาก ฮาตึงมากิ๋นข้าวต้ม
โอ้ อันล้ำเหลือ จะเจ้นได้มึงบ่เป๋นพยาธิ มึงบ่กิ๋นบ่
วันนี้
เปิ้นก็ลาม เปิ้นเลี้ยงอะหยังก็กิ๋นอันนั้น มึงหยอกไปสักห้าถ้วยก็ได้เหรอ
แม่แลงแหมรอบนะมึงอะ
แมลงอะไรต้มหื้อไอ้เจเขา
เออ แม่แลงนี่ไอ้อย่างกระจ้างเต๊อะ เดี๋ยวเฮาได้โจดคั่วแฮมไก่ของแม่หลวงแล้วเฮาปื้อแล้วเฮาปอละ
อันบ่เป๋นหยัง หมู่ดนตรีไอ้มิสเตอร์เจเขาบ่ใจ้กิ๋นนัก แม่น เขาซื้อกิ๋นคนเดียวเขาก็ได้
เออ ถ้าพูดเขามาข้าวต้มเมื่อคืนนี่เขา ข้าวต้มมาลำเหรอ
เมื่อคืนเขาชอบกิ๋นข้าวต้มหมู่เนี่ย มันเป๋นหยังอะ แมลงนี่เลี้ยงเขาก็ได้ บ่เลี้ยงเขาก็ได้
เนาะ
เลี้ยงจ้างซอก็ปอ
เออ นะ เหมามาละลูก ซอกิ๋นคนเดียวกะ
เนาะ
<laughs> ทีตาตั๋วเก่านี่เลือกกิ๋นได้บ่เตื้อ
น่ะ เป๋นหยังมันบ่ใจ้มาตลอดไอ้เจ เฮาดูตั้งเล่าขวัญมัน
ฮะ
ลูกน้องมีเนี่ย ไอ้นี่แจมแลมอะ ไอ้นี่มึงปิดสปายกะ จ้างมันหยัง ไปบอกคือเจ้า เออ ไปบอกคือหัวหน้ามึงแหละ ซื้อของกิ๋นมาหื้อลูกน้องตวยอี้
แต่ตึงว่าแต่นะ ไอ้หมู่ไอ้เจเขาตึงมักข้าวต้มนะ
เออ หมู่นี้เขาตึงมักข้าวต้ม เมื่อคืนเขาอ่อนอยาก
แม่น
เวลาเขากิ๋นเหล้าเขาเมาแล้วเขาอยากกิ๋นข้าว อยากเลี้ยงเขา ไอ้หยังเขาก็กิ๋นหมดนะหมู่เนี่ย
แม่น มันกิ๋นง่ายอะ
เขากิ๋นง่าย นักร้องนักดนตรีเขากิ๋นง่าย
แต่ว่าดีนี่เหมาเขามาแล้วบ่ต้องเลี้ยงก็ได้
เออ แม่นนะ เขาตึงห่อมาคนเดียวป้อหลวง เออ เขาจะห่อข้าวลูกบ้านเขามาคนเดียว เป๋นหม้อ เป๋นหม้อปุ้นนี่แม่
เออ
นะ
เมียมันเยียะกิ๋นลำ
เมียมันเยียะกิ๋นลำ เปิ้นว่าคนขาวมันเยียะกิ๋นลำ
แม่น
นะ เมียมันมีหลายคนแหมต่างหาก โอ้ บ่ใจ้กะ
เออ
มันจ้วยกั๋นเยียะกิ๋น
นางลำเนี่ย เมียบ่าเจนี่นับได้สามคนอะ
โอ้
เออ
โอ้ แล้วมึงเหรอ
ไม่มีหยัง
ดอก ลวก
บ่มี มาแล้วครับ โรงทานจะมาหรือยัง
บ่ใจ้เหรอ แม่นปะ
ผัดไทย
โอ้ โรงทานผัดไทย
มาแล้ว ผัดไทยยามบ่าย
เจ้า อันนี้โรงทานของแม่หยังหา ฮะ
ของแม่เลี้ยงอำพร
วิริยาพร อะหยังเหรอ บ้านศีลลำวง บ้านศีลวงศ์ บ้านศีลลาวงศ์
ศรีลาวงศ์
อ๋อ บ้านแม่ก๊าเนี่ย
อ้าว แม่ก๊าเนี่ย ป๊อกศรีลาวงศ์
อ๋อ ซอยสุดท้าย
ซอยสุดท้าย ท้ายสุด ป๊อกศรีลาวงศ์
ป๊อกศรีลาวงศ์
แม่ก๊าเฮาเนี่ย
เจ้า
เนี่ย
อะหยังก็เดี๋ยวก่อนเด้อ ตะกี้จื้อมันยาวไป ขอเขียนหื้อกำมะ ได้เขียนหื้อกำนะเจ้า จ้างซอจะได้ฮ้องหื้อเสื้อวัดเสื้อวาได้ยินเนาะ เสื้อวัดเสื้อวา เตวบุตรเตวดา โรงทานรอบบ่ายนะเจ้า เป๋นก๋วยเตี๋ยวผัดนะเจ้า เอาโต๊ะมาต่อแหมตั๋วนึ่งก็ได้เหรอ เอาโต๊ะมาต่อแหมตั๋วก็ได้เน่อ ขอยืมโต๊ะ ครัวนัก เจ้า รอหื้อได้ตานเหียก่อนเนาะ อันนี้ยังบ่ได้ตานเตื้อ ก่ำลังยกมาเถิงนะเจ้า ฮะ ธวัชเมืองเถินมันมักก๋วยเตี๋ยวผัด เจ้า ได้ก่ะแม่เลี้ยง เอาเพลงหยัง น้ำต๋าผัว อ๋อ แชมป์ด่าผัว แชมป์ด่าผัวเนาะ เจ้า ได้เลย เดี๋ยวแหมบึดจะฮ้องหื้อฟัง เมียเขาเฮาขางเนาะ ดู หลายเพลงนะ อี่แม่วันนี้ หื้อตึงป้อบ้าน หื้อตึงแม่บ้านนะเจ้า หื้อตึงคนเฒ่า หื้อตึงละอ่อน หื้อตึงน้องเน่ง น้องเน่งนี่เป๋นสาวอยู่กา ตั๋วเป๋นโสดแม่นก่อ ปี้ก็เป๋นโสดนะ ยังบ่มีแฟนเตื้อ ฮะ น้องเน่ง น้องเน่งแม่นก่อ เออ ตั๋วเป๋นสาวเนาะ ตั๋วเป๋นสาว ฮะ เออ บ่าเดี่ยวเนี่ยเป๋นโสด แต่ว่า อันนั้นเฮาว่าละ สาวลูกสามนะ เฮาบ่ว่าละ แต่บ่าเดี่ยวเนี่ยมีกู้แม่นก่อ เดี๋ยวนี้ตั๋วโสดแม่นก่อ เออ อันนี้ก็โสด
เปิงใจ๋ใผ จ้างปี่ จ้างซึง
หนึ่ง สอง สาม เปิงใจ๋ไอ้จันตา
บ่าเดี่ยวนะ เปิงใจ๋ไอ้ตานะ
เปิงใจ๋ไอ้ตากะ แต่เจ๊าหันไอ้ตาก่อ ตันได้ฟังไอ้ตาก่อ ได้ฟัง อันนี้ อันนั้นรูปหล่อผ่อบ่ก้าย
แม่เฮ้อ อันนี้ KFC ไอ้ตากะ
เป๋น FC ไอ้ตา มานั่งเฝ้าไอ้ตาแหละเจ้าล่ะ ฟั่งปิ๊กเต๊อะเน่อ
เนี่ย เป๋นแต่ว่าเป๋นตั๋วเบนตั๋วกลมกับไอ้ตา
บ่ใจ้ ไอ้ตั๋วกำตั๋วเวน ไอ้ตาเปิ้นก่ำลังอกหักจากสาวเมืองพาน
อ๋อ ตั๋วกำตั๋วเวน
เออ ไอ้ตานี่เปิ้นก็อกหักนะ แฟน
แสดงว่าไอ้ตามานี่นี่ปะเนื้องอกเนาะ
เนื้อกู้
เออ เนื้อกู้
โอ้ย
เนื้อกู้
เนื้องอกมันก็ไปอยู่โฮงยาปุกะ อุ้ย
ไอ้ตาปะเนื้อกู้
เนื้อกู้
อ๋อ
โอ้ น้องเน่งนี่เป๋นโสดมากี่ปี๋ล่ะ หลายปี๋
เอากี่ปี๋ นับได้ก่อกี่ปี๋
จ๋ำบ่ได้ จ๋ำบ่ได้ แต่โสดมาหลายปี๋ ปี้ก็โสดมาหลายปี๋แล้วเหมือนกั๋นนะ
มาเดี๋ยวนี้น้องเน่งนี่แม่ง่อมเนาะ
ง่อมก้า
ง่อม
อุ๊ยแก้วก็ถ้าจะง่อมนี่นะเหีย อุ๊ยแก้วอะ เออ อุ๊ยแก้วเมือบ้านเหียแล้ว หลานเอาฮับเอาไป แล้วหน้าเวทีนี่มีใผง่อมพ่องเจ้า ยกมือขึ้น บ่มีสักคนว่ะ ป้อผู้ช่วย ป้อผู้ช่วยง่อมก่อเจ้า ใผง่อมยกมือขึ้น ใผก่อ อันนั้นใผแม่ อันนั้นใผ ป้อเลี้ยงอัดง่อมกา